วันนี้เราก็อยู่กับคันนี้เลยครับ Triumph Bonneville Speedmaster นะครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับการรีวิวสินค้าและบริการต่างๆภายในร้าน Benzol Cycle ของเรานะครับ วันนี้เราก็อยู่กับคันนี้เลยครับ Triumph Bonneville Speedmaster นะครับคันนี้เนี่ยจะเข้ามาใช้บริการในการเปลี่ยนแฮนด์นะครับแล้วก็เปลี่ยนไฟเลี้ยวหน้าไฟเลี้ยวหลังนะครับแล้วก็มีการติดตั้งป้ายทะเบียนข้างนะครับเดี๋ยวพอผลงานทั้งหมดเสร็จแล้วจะหน้าตาออกมาเป็นยังไงความสวยงามจะมากน้อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเชิญชมในคลิปได้เลยครับผม ไทรอัมคันนี้เนี่ยก็เป็นรุ่น Triumph Speedmaster นะครับก็เป็นรถสไตล์ cruiser bobber นะครับยางหน้ายางหลังเนี่ยมีขนาดใหญ่ คันนี้เนี่ยได้เข้ามาทำการ custom ที่ร้านเรานะครับก็โดยที่เลือกเปลี่ยนไฟท้ายนะครับเป็นไฟท้ายของยี่ห้อ Kodlin นะครับจากสหรัฐอเมริกา มีการตัดท้ายตัดบังโคลนท้ายตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งที่ด้านหน้าเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแฮนด์นะครับเป็นแฮนด์ทรง V shape นะครับ ขนาดความสูง 14 นิ้วนะฮะแล้วก็มีการเปลี่ยนตุ๊กตาแฮนด์ด้วยนะครับเพราะว่าตุ๊กตาแฮนด์เดิมเนี่ยมันเป็นตุ๊กตาที่ เยื้องเข้าตัวนะครับคันนี้ก็เลยเปลี่ยนใหม่นะฮะ แล้วก็มีการ ติดตั้งไฟเลี้ยวนะครับที่ปลายแฮนด์นะครับคือไฟเลี้ยว Rizoma ตัวนี้นะฮะ แล้วก็ มีการจัดทรงรอบคันนะครับเดี๋ยวเชิญชมในคลิปได้เลยครับผม ก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับงาน Modify ติดตั้งสินค้าตกแต่งของ Triumph Speedmaster คันนี้นะครับ พวกเรา Benzol Cycle ต้องขอขอบคุณคุณฟิลนะครับที่ไว้ใจในงานให้บริการของร้านเราเลือกนำรถเข้ามาใช้บริการนะครับติดตั้งหลายชิ้นเลยครับก็จะมีตั้งแต่ไฟท้ายของยี่ห้อ Kodlin นะครับแล้วก็มีการ Modify บังโคลนท้ายนะครับมีการเพิ่มไฟท้ายบริเวณใต้บังโคลนพร้อมขายึดนะฮะชิ้นใหญ่ด้านหน้านี้ก็จะเป็นงานเปลี่ยนแฮนด์นะครับโดยใช้แฮนด์ของทางร้านเราก็เป็นแฮนด์ทรงV-shape นะครับความสูง 14 นิ้ว สีดำ powder coat นะฮะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามจนถึงช่วงท้ายนี้นะครับยังไงผมขออนุญาตฝากช่องทางการติดต่อของร้านเราไว้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage นะครับ Line Official นะครับ Instagram นะครับแล้วก็ YouTube Channel นะครับแล้วก็สุดท้ายเรามี TikTok ด้วยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมจนถึงช่วงท้ายนี้นะครับช่วงนี้ก็โควิดกลับมาระบาดอีกครั้งหนึ่งก็ทางพวกเราเป็นห่วงทุกคนนะครับอยากให้ทุกท่านล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆนะครับแล้วก็ใส่แมสตลอดเวลาด้วยนะครับจนกว่าจะพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมวันนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ